เบิ่งใส่เดือนที่มันหนีน้ำท่วมพี่น้องครับ เต็มเลยครับ แมนเมิดครับไส้เดือนหนีน้ำท่วม เบิ่งเด้อครับสิจกขึ้นมาให้เบิ่งครับ เอ่อโอ้ล่ะ ว้าว เป็นเสียนเป็นสายเลย เออ ไส้เดือนหนีน้ำท่วมโอ้ยหลายคักเนี่ยเบิ่งเนี่ย แม่นหมดเลยคักหลายเนี่ย ไส้เดือนหนีน้ำท่วม เบิ่งน้ำท่วมพี่น้องครับ นี่คือไส้เดือนหนีน้ำท่วม เบิ่งไส้เดือนที่มันหนีน้ำท่วมพี่น้องครับ เต็มเลยครับ